สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับเก่ามาเชียร์เด้อครับพี่น้องครับ คลิปนี้ได้รับสายด่วนจากพ่อบางพลีครับพี่น้องเนาะครับ บอกกันนอกรอบก็พอครับผม แบบคร่าวๆเพราะว่า งวดนี้ พิเศษครับผมพิเศษจังไหนครับ เพิ่นว่าเลข หลายสูตรชนกันที่ ชุดนี้ครับพี่น้องเนาะ ครับเพราะว่า มีความมั่นใจมากครับพี่น้องเนาะในงวดวันที่ 30 ธันวาคมนี้ครับก็เลยอยากจะนำเสนอแนวทางสู่พี่น้อง FC ครับผมเอาครับผมพิจารณาเบิ่งเอาเด้อครับพี่น้องเลขของพ่อบางพลีครับผม บ่ว่าจะเป็นเลขไทยหรือเลขลาวครับผมครับ ถ้าเป็นที่ฮิตๆกันดีที่รู้จักกันดีก็คือเลขห้ามซื้อครับพี่น้องเนาะของพ่อครับห้ามซื้อตัวใดกับบ่มาตัวนั้นเด้อครับผมครับที่พี่น้อง FC ได้เคยเบิ่งหรือว่าเลขเต้นบนของเพิ่นครับผมก็ถือว่าเดินดีเด้อครับพี่น้องพ่อบางพลีแต่ว่า ในงวดนี้ครับผมพอมีความมั่นใจครับพี่น้องเนาะแต่ละสูตร มา ชนกันที่จุดนี้หรือว่าตัวนี้ครับผม เอาก่อนที่จะไปรับชมรับฟังแนวทางตัวเลขกับพ่อบางพลีครับ เก่าไม่เชื่อก็ขอขอบพระคุณพ่อเด้อครับผม ฝากกดติดตามเป็นกำลังแรงใจกดไลค์กดแชร์ให้กับเก่ามาเชียร์น้ำเชียร์อูน้ำชัยนะเด้อครับพี่น้อง ไปรับชมรับฟังเลขพ่อกันเลยครับ พ่อครับ เก่ามาเชียร์สวัสดีพ่อบางพลีครับผม
ฮัลโหลครับ
ครับพ่อ ครับเป็นจังใดกับพ่องวดนี้ครับผม
โอ้ยเบิ่งเฮ็ดแล้วพอนั่งวิเคราะห์มันก็ครับเด็กมันอยู่ชุดเก่าได้เดิน
บ่ว่าสูตรใดก็ยังวนอยู่สูตรเก่านะพ่อ
ข้างล่างมันก็อยู่ตรงข้างล่างนี่บ่ขยับขยื่นเลยอยู่ตัวเก่าเป๊ะเลย
โอ้ครับผม
ข้างบนนี่เพียงแต่ว่า7กับ2มาสลับกันนอกนั้นตัวเดียวหมดเลย
ครับ
พอเรื่องเรียนว่าเลขมัน บ่หนีเก่าหรอกว่ะพอว่าพอก็มั่นใจผมอยู่แต่พอเลยโทร
โอ้จัดเลยพ่อครับผมมั่นใจครับผม
ตามเราไปจับจักสามหาง กันไปจักหางเนาะ
ครับผม
เอาเลยบ่
ครับพ่อ
เอาตัวน่ะมันก็125
125
649
649
7
7ครับผม
เป็น7กับ5
อันนี้เป็นบนก็นะพ่อเนาะ
บนละบนบน
เด่นบน7กับ5 โอ้มาตัวเก่า
หาจับไปกับผมละเอามันมัก
ครับ
เอาเลยจับเนาะ
ครับพ่อ
จะมันได้พ่อได้ของขวัญปีใหม่พี่มันจังหน่อย
ครับผมแม่นอยู่ครับพ่อครับผม
เอา74 75
74 75ตัวเก่าครับผม75
76
76
กัน79อีกหางหนึ่งก็
กัน79
อันเอาบันจับตามตัวเนาะ
ครับพ่อ
975 974
975 974
875 874
875 874
ตอนนี้ละเอาข้างล่างจะหน่อยเนาะ
ครับพ่อ
ข้างล่างเด่นเก้ากับห้า
ล่างเด่น9กับ5
95 96
95 96
94
94
58นี่ละตัวพ่อมักตัวเก่านี่
โอ้ มันได้จังซี่เนาะพ่อเนาะ
คือบ่ขยับเลย
เลขบ่ขยับคือว่าคำนวณ
ตัวเดียว
คล้ายๆกับตัวเก่า
เลย
ครับ
พอวานออก85นี่มาออก58ตอนนั้นเลย
โอ้ตลบหลังเนาะพ่อเนาะ
ข้างบนนั่นก็ขยับแค่เปลี่ยนตำแหน่งแค่2กับ7เท่านั้นเอง
หมายถึงเลขหลักบ่ครับ
เลขในตารางใหญ่สูตรใหญ่มันเลยแล้ว
อืม
ตารางเลข21ตัวนั่น
ครับผม ครับ
แล้วพอมาจับหางปลาฟันไหมมันก็มันอยู่ตำแหน่งเดิมหมดเลย
ครับผม
เพียงแต่ข้างบนนั่น7กับ2มาเปลี่ยนกัน2ลงมาอยู่แท่น7 7อยู่แท่น2แต่แม่นนี้จะนี่ก็จะเป็น52
อ๋อ
52 72ก็อยู่ประมาณนี้นะเลขบ่เกินนี้หรอก
อ๋อถ้าพลาดจากนี้จะเป็น5272บ่พ่อ
แม่น6นี่6มารูปเดียวที่ตอนพ่อว่าพ่อมั่นใจ6แล้วพ่อเปลี่ยนใจพ่อจับนั่นนั่นล่ะ6ก็อยู่แบบนั้นล่ะ
ครับ
แต่ว่าพอแล้ว6ไว้นำนั่นเพราะว่า1 6นี่เพราะว่ามันสิลงมันงวดมันเป็น6 605หรือ6หยังก็ประมาณนั้นเนาะ
ครับผม
แต่ว่าข้างล่างมันเลยไปออก60เนี่ยช่วงนั้นนะ
ครับ
พอสิว่าแม่นอยู่นี่ล่ะพอคือมั่นใจอยู่นี่นี่พอไอ้ว่าสิบ่ที่แรกพอว่าสิบ่ลงดอกพอคิดไปคิดมา
ตอนนี้ก็
เลขมันก็งามก็แต่พอว่างามงามมันเก่า
เด่นเด่น7 คือเก่าบ่พ่อ
นะ
เด่น7คือเก่าบ่ตอนนี้
เดี๋ยวนี้พ่อก็เด่นอยู่75กับ74ตอนแล้วเลย
75กับ74
แม่นเด่นอยู่แค่สองหางนั่นล่ะ
ครับ
ข้างล่างพ่อก็เด่น58กับเป็น96เลย
58กับ96ครับผม
เด่นยังไงมัน58นี่ล่ะ
สามตัวเดี๋ยวพ่อมาคักๆนี่
สามตัว
หลักร้อยนี่ครับผม
สามตัวก็สิ975 985นี่แหล้ว
โอ้หลักร้อยเก้า
โอ้ย9ไอ้875นี่ล่ะ975นี่
อ๋อ
มักหาแห้งกว่าสิ
ครับผม975 875
แม่นตัวมากตัวหนึ่ง
ครับ เอา
พอเมืองแล้วเมืองอีกนอนเมืองแล้วเมืองอีก
<laughs> สายด่วนเลยครับผม
มันหมด
สายด่วนมาหาเลยพอ
ฮะ
สายด่วนมาหาเก่ามาเชียร์เลยวะครับผม ครับ เพราะว่ามันเลขนี่มันน่าจะบ่หนีจากนี้เนาะพ่อเนาะ
บ่หนีบ่หนีเลขนี่บ่หนี
ครับ
เลขนี่เพราะว่ามันระหว่าง7กับ2แค่มันเปลี่ยนตำแหน่งกันเลขมันบ่ขยับไปไสแหม
ครับผม
แต่ก่อนมัน2อยู่มุมคนละมุมบาดนี้ไอ้7อยู่กลางบาดนี้2อยู่คนละมุม7อยู่ไอ้2อยู่กลางกันได้บาดนี้
อ๋อเลขหลักอื่นๆก็ยังเหมือนเดิม ครับ
อยู่คือเก่าหมดเลย
นี่แหละครับผม
ไอ้ข้างล่างไอ้ตัวเดียวข้างๆเลยบ่มีขยับขยันอยู่จุดเดียวมาทุกตัว
ครับ
บ่ขยับไปไสเลยข้างล่างอยู่จุดเก่าเดิมๆเลย
ครับปรากฏการณ์นี้หายากเลยครับพี่น้อง ครับแตกเต็ม
มันเป็นไปได้เด้อในเต็มสูตรของมันมันสิมี80 81 83
ๆครับ
86เนาะในสูตรมันนั่น
ครับ
แต่พอเลยว่ามันก็บ่เป็นไปบ่ได้ดอกพ่อก็เลยเอาแค่ว่าเอา58ตัวเก่านี่ล่ะ
อืมครับผม
มันบ่ไปไสมาไสเลย
ครับ ลองเบิ่งครับพี่น้องครับผม อันเลขที่ว่าห้ามซื้อเด้พ่อ
ฮะ
เลขห้ามซื้องวดนี้
4กับ3
เลขห้ามซื้อ 4กับเลขครับพ่อ
4กับ3
เลขห้ามซื้อ4กับ3ครับผม
4 3 3 4ล่างบนเลยล่ะปิดตายเลย
4 3บนล่างห้ามซื้อครับผม
นั่นแหละ เนี่ย
นี่ครับผมเลขห้ามซื้อ ถ้ามากกระจัดครับพี่น้องเนาะแต่ว่าพอบ่ซื้อแล้วครับผม ครับ
มันสิเอาวิ่งนี่เดือนนี้บ่เป็นเดือนนี้บ่เป็นเดือนสิ้นปีหรอกมันบ่ทันออกได้เหรอเนาะ
ยังทันได้พลาดเลยครับผม
แน่นแต่เดือนนี้เดือนสุดท้ายเลยวิ่งสุดท้ายเลยงวดสุดท้ายเลย
ครับผม เอาก็ขอบคุณพ่อบางพี่เด้อครับพ่อครับ
ครับครับครับ
จังใดก็ขอให้โชคดีต้อนรับปีใหม่ทั่วหน้ากัน
เอาให้พี่เพิ่นได้ค่ามุงน้ำมันค่าเหล้าค่ายาไปเลี้ยงพี่เลี้ยงน้องอยู่บ้านเนี่ย
เมียนอยู่ครับพ่อครับจับบ่หลายหางพร้อมครับผม
ครับครับ
เอา เก่ามาเชียร์ก็สิรบกวนพ่อซับนี้ครับผมสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
เอาครับพี่น้องครับผมครับมาแขนครับพี่น้องเนาะพ่อบางพี เลขตั้งหลัก1 2 5 6 4 9แล้วก็7ทั้งใต้ครับผม ครับ6 2 5แถวแรกแล้วก็6 4 9โอ้โทษที่ครับผม1 2 5แถวแรก6 4 9แถว2แล้วก็ใต้เลข4สิเป็น7ครับผม เด่นบน7กับ5จับคู่7 4 7 5 7 6กัน7 9เน้นไปที่74และ75 3ตัว975 974 875 874เน้น975 875ครับผม เลขล่าง9กับหาเด้อครับผมมี9 5 9 6 9 4แล้วก็58ตัวเก้าครับพี่น้องครับพอมา96กับ58ครับเลขห้ามซื้อเด้อครับพี่น้องเลขห้ามซื้อคือ43ครับผมพี่น้องมากกระจัดครับพี่น้องเนาะแต่ว่าพอบ่ซื้อครับผม43บนล่างห้ามซื้อ ท้ายคลิปนี้ก็ขออวยพรให้พี่น้องที่โชคดีเด้อครับพี่น้องต้อนรับปีใหม่ครับผมสำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ครับพี่น้องเนาะพ้อกันคลิปหน้าสวัสดีครับ